สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DdoubleW Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะหน้าบานเป็นพิเศษนะคะ วันนี้เราก็จะเบรกนะคะ เรื่องการทำกับข้าวเรื่องกินเรื่องเที่ยวเอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราได้รับ
Google Adsense ครับ
ค่ะวันนี้นะคะพี่ไปรษณีย์นะคะมาส่งจดหมายฉบับนี้นะคะ เราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัดคลิปนะคะว่า กว่าที่เราจะได้ Google Adsense นะคะ เราผ่านอะไรมาบ้างค่ะ ค่ะก็การทำ YouTube ของเรานะคะ ในช่วงแรกเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนทำ YouTube โดยที่ นำคลิปมาลงเฉยๆนะคะ โดยที่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเปิดสร้างรายได้อะไรก็ตาม เพราะว่าเราทำเนี่ยเราทำเอาไว้ก็คือเป็นคลิปที่เราสองคนนะคะ ไปกินไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ มีกิจกรรมของเด็กๆบ้างนะคะ เป็นกิจกรรมดนตรี โดยที่ทั้งหมดที่เราลงในช่องของเราเนี่ยค่ะ ก็ เป็นคลิปที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ
ก็หลังจากที่ เราได้ลงคลิปเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นครูดนตรีก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของ BNK เพลงฤดูใหม่ก็ได้อัดคลิป เพลงนักเรียนวงโยธวาทิตกับเต้น cover นะครับ มารวมกัน แล้วก็อัพลง Facebook เพจของโรงเรียนวงโรงเรียนทำให้กระแสการตอบรับในการดูยอดวิวค่อนข้างดีถึงหลักแสนได้เลยก็คือ เยอะมากเราก็ตื่นเต้นเลยก็เลยลองมาคิดว่าเฮ้ยลองเอาคลิปนี้ลง YouTube ดูดิ ว่ามันจะเป็นยังไงยอดวิวมันจะเป็นยังไงครับ
ค่ะอันนั้นก็คือเป็นที่มานะคะ จากที่ว่าเราเอาคลิปเพลงฤดูใหม่ของ BNK นะคะ โดยที่เราทำเนี่ย มาลงในช่อง YouTube ของเรานะคะ พอเราลงไปแล้วเนี่ยเราก็เริ่มศึกษา การเปิดการสร้างรายได้ ซึ่งจริงๆเราสองคนเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลยนะคะ เกี่ยวกับว่าเฮ้ยการทำ YouTube เนี่ยมันจะได้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ศึกษาโดยการที่เราก็ศึกษาจาก YouTube ค่ะ แล้วก็เข้าไปดูใน Google บ้างนะคะว่าเราต้องลงทะเบียนยังไง เราจะต้องเปิดการสร้างรายได้ยังไง คือถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็เข้าไปศึกษาตามนั้นได้เลย พอเราศึกษาแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องมีคนติดตามช่องเรา 1,000 คนนะคะ มียอดวิวดูสะสมชั่วโมงเนี่ย 4,000 ชั่วโมง ซึ่งถามว่ามันยากสำหรับเรามากๆ เพราะว่าเราสองคนอะด้วยความที่ทำงานประจำกันทั้งคู่ มันก็จะไม่ได้มีเวลาที่จะ มาทำตรงเนี้ยอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นเราก็ ทำคลิปลงไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
ใช่ก็มีอะไรก็ทำไปเรื่อยๆทำง่ายๆทำอัดมือถือถ่ายลงตัดต่อลงไม่ได้แบบอะไรก็มีตัดต่อลงคอมพิวเตอร์บ้างก็ตัดต่อได้3คลิปคอมพังก็เลยหยุดคือยอดวิวที่หลักๆก็คืออาจจะเป็นเพราะของเด็กนักเรียนนะครับหลังนั้นก็จะเป็น
ใช่
BNK BK ก่อนใช่ไหมแล้ว Blackpink Kill This Love ดูดูดูก็คือจะมีเด็กกิจกรรมของเด็ก แล้วก็ล่าสุดเดือนกันยา
ใช่ซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นคลิปที่ทำให้เราเนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยถึง
จะเป็น
1,000 คนค่ะ นั่นก็คือเพลง
รักติดไซเรนฮะ ซึ่งผมก็เป็นคนทำเพลงขึ้นมาเอง แล้วก็ ให้เด็กได้เล่น ซึ่งเป็นวงออเคสตราก็คือเป็นวงใหญ่ มีเครื่องสายมีอะไรคือเป็นกิจกรรมดนตรีเลย แล้วก็มีเด็กเต้นร้องเพลง ครบ
ค่ะก็
ด้วยตอนนี้ยอดวิวน่าจะ
500,000แหละ 550,000นะคะ ถ้าใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูนะคะ รักติดไซเรนนะคะ ค่ะ ก็เป็นคลิปนี้แหละที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น คือใช้เวลาจากไม่กี่วันนะคะ คือแบบไม่กี่วันจริงๆอ่ะสำหรับเราอ่ะถือว่าเร็ว เพราะว่าเราไม่มีคนติดตามช่องของเราเลย คือมีก็คือแค่หลักร้อย ไม่ถึง500ด้วยซ้ำอ่ะ เหมือน100กว่าคนอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากเรา ลงคลิปนี้ไปทำให้มีผู้ติดตามช่องเราเนี่ย ขึ้นถึง
มา2,000
ประมาณใช่เป็นพันขึ้นไป
เป็นพัน 2,000กว่า
ซึ่งมันก็ถึงแค่นี้เราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามช่องเรา พอเราเริ่มมีผู้ติดตามครบแล้วเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าทาง Google ก็บอกว่าอ่ะโอเค เราเริ่มเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคือการเปิดสร้างรายได้มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างเนาะ
ใช่
ก็คือจะมีทั้งลิขสิทธิ์ลงได้ลงไม่ได้ เพราะตรงนั้นตรงนี้เราก็ต้องศึกษานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มลงคลิปเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปไลฟ์สไตล์ของเราสองคนนะคะ เพราะเราก็ไปกินไปเที่ยวกันค่อนข้างบ่อยนะคะ
ใช่
ก็ไปกินไปเที่ยวไปเรื่อยก็ลงค่ะ ไปไหนก็ลง กินอะไรก็ลง ก็ลงไว้เรื่อยๆ จน มาล่าสุดผ่านไประยะเวลาประมาณ 6 เดือนนะคะ คือเอาจริงๆอะเราก็เข้าไปดูการเคลื่อนไหว ใน YouTube ของเราอยู่เสมอ
ทุกวันทุกวันความตื่นเต้นของการเปิดสร้างรายได้คือโฆษณาขึ้น โฆษณาขึ้นก่อนเริ่มที่เราเริ่มคลิปแล้วแบบอุ้ย โฆษณามาแล้วสร้างรายได้ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็เข้าไปเช็ค วันหนึ่งวันหนึ่งขึ้น 0.0201 อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันน้อยมันน้อยมาก แต่เราก็โอเคก็พยายามทำไปเรื่อยๆเราไม่มีเวลามากที่จะลงคลิปตาม เราก็ศึกษานะว่าวิธีการคือลงต้องลงวันอาทิตย์หนึ่งกี่วันอะไรทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่แค่นี้เราก็ดีใจแล้วเราผ่านมาประมาณเกือบ
ใช่
6 เดือนกว่าๆล่าสุดนะคะ วันที่ 12 เมษายนนะคะ ปีนี้เลยนะคะ 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมา เราก็เปิดเข้าไปดูเช็คปกติ
อืม
นะคะ ก็มีข้อความหนึ่งค่ะ ขึ้นมาว่า
สามารถรับ PIN ได้แล้วก็คือไอ้ Google Adsense นะครับภายในเขาจะส่งมาทางไปรษณีย์2-4 สัปดาห์ แต่เราต้องมียอด เงิน 10 ดอลลาร์ก่อนนะครับ
ค่ะคือพูดย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่เราจะได้เนี้ย คลิปของเราที่ทำมาเนี่ยต้องมีเปิดสร้างรายได้แล้วเนี่ยเราต้องมีเงินเนี่ย
10 ดอล
10 ดอลลาร์ก่อนนะคะ พอ 10 ดอลลาร์คือผู้ติดตามเนี่ยจะพัน up จะกี่คนก็แล้วแต่แต่เราต้องมีเงิน 10 ดอลก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลานานมากแค่ไหนคะเกือบครึ่งปีเลยนะคะกว่าเราจะได้ 10 ดอลเนี้ยพอเราได้เนี้ยค่ะก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกทาง Google เนี่ยเขาก็จะส่งพินมาจนวันนี้ค่ะ เราก็ได้รับ จดหมายฉบับนี้นะคะจากพี่ไปรษณีย์นะคะถามว่ายังไม่รู้นะคะว่าข้างในว่าเขียนว่าอะไรบ้าง
เป็นยังไงยังไม่ได้แกะนะครับยังไม่ได้แกะก็ระยะเวลารอ28วันก็โอเคนะครับถือว่า
ค่ะ
ไม่ได้ช้ามากก็ตามกำหนดของเขา
ตามกฎตามเกณฑ์ของเขาค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกันนะคะว่าข้างในนะคะเขาเขียนว่ายังไงบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แกะจดหมายจาก Google Adsense เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในนะคะจะเขียนว่าอะไรบ้างค่ะ
บอกว่ามีข้อมูลบัญชีสำคัญ ก็คือจะมีเลยพิน6ตัวตัวเลข6ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นขั้นตอน ในการลงทะเบียนนะครับมีทั้งหมด4ขั้นตอน
ค่ะจริงๆข้อมูลก็เป็นภาษาไทยนะคะข้างในก็โอเคนะคะก็มีขั้นตอนบอกเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยก็เดี๋ยวเรานะคะก็ต้องไปศึกษาต่อว่าเราจะเอาพินอันเนี้ยเข้าไปลงในบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงต่อบ้างนะคะคือจริงๆอ่ะพินตัวเนี้ยมันจะเป็นรหัสยืนยันตัวตนของเรานะคะในการกรอกข้อมูลบัญชี การโอนเงินอะไรแบบนี้นะคะถ้าเมื่อไหร่เราทำถึงยอดแล้วเนี่ยเขาก็จะโอนเงินมาให้เราใครที่อยากทำ YouTube
ใช่
ซึ่งเราสองคนก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะก็คือเพิ่งทำเรียนรู้ไปค่อยๆทำไปนะคะก็เผื่อใครสนใจก็ลองเข้ามาดูคลิปนี้ได้อาจจะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้อาจจะดังกว่าเราก็ได้อาจจะทำได้ดีกว่าเราก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะยังไงนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามช่องของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงการ
ลงทะเบียน
ลงทะเบียน Google Adsense นะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย